อุ้ย
มันเป็นที่อะไร
เฮ้ย
เล่นเด็กไอ้เหี้ย สนุกจัง เพื่อน มึงไปคุยกันดิ
มึงส้นตีนหมาไอ้เหี้ย มึงเข้ามาไงวะไม่ได้ยินเสียงเลยเนี่ย ฮะ
stream เหนื่อย กว่าจะ stream เสร็จ ตีสองตีสาม เหนื่อยว่ะ ถ้าเราได้ไปเที่ยวคงดีเนาะช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวเลยโควิด นอนหลับสักตื่นดีว่ะ
Two thousand years later.
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาคลิปเที่ยวอีกแล้วนะครับไม่ได้เที่ยวแบบมันนานมากบอกเลยว่า มีอะไรสนุกสนุกทำแน่นอนอยู่วันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเรามาใครเราจะรีวิวห้องเราจะไม่รีวิวห้องตัวเองเราจะไปรีวิวห้องเขาครับเพราะมันเป็นห้องเหมือนกัน ทำอะไรอยู่ครับคุณ
เหี้ยเลย
เปิด
คุณทำอะไรอยู่ครับ
เขาเปิดคลิปแล้วอ่ะ
ฮะนี่คุณทำอะไรอยู่ครับ
ไอ้สัตว์มันชาร์จแบตเขา
จริงจริงปกติเวลาคนเข้ามาที่เขาเช่านะวันนี้ผมซื้อเลย
เอาสบายเลย
ตามสบายเลยเหรอเพื่อน
บ้านกู
ใช่เหรอเดี๋ยวแค่มึงแม่งร่ำรวยว่ะ เอาเรื่องว่ะ
ธรรมดา
มาถึงแบตก็หมดเลยไม่ได้ถ่ายเลยเลย
ไม่ชาร์จที่บ้านด้วย ใช้ไม่คุ้มไง
อ๋อต้องใช้ไฟที่นี่ด้วย
เอ้ย
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเดี๋ยวเราไปเล่นอะไรกัน
เฮ้ยไปไหน
เจอกัน ก็ไปไปไปก่อน
ไปเล่นอะไรอ่ะ
เล่นน้ำนี่เพื่อน
เดี๋ยวมึงก็นอนเหี้ยเขามันเปิด
เออง่วงไว้ เจอกันครับทุกคน โอเคครับตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วเราจะไปเล่นน้ำกันหนุกตรงนู้นดู นี่ มีเด็กๆกำลังเล่นอยู่ซึ่งเราจะไปเล่นไก่ต้อมกันแล้วก็มีสวนน้ำตรงนี้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ ผมว่าพร้อมแล้วนะ มีคนพร้อมกว่าดูนี่พายเรือเล่นแล้วนะครับ แฟนผมเอง เออ เป็นไง ล่องเรือมาหารักแน่สักคนรวยหรือจนรักแน่ สอดส่องสายตาแล เฮียอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไม่ดูไอ้คนช้านะ คือเสร็จยังครับ ผมรอพวกคุณเนี่ย คือสองคนนี้คือแบบ จริงๆแนนก็ไม่ได้ช้าหรอกเนี่ยคนช้าอยู่เนี่ย อะไรก็ไม่รู้ว่าต้องมานั่งรอแบตหรืออะไรอีกเนี่ยฮะ
ก็หาฝากล้องไม่เจอไง
ทำฝากล้องหาย เรียบร้อย ไอ้ต้อมกับฝากล้องที่หายไป ไอ้ต้อมกับฝากล้องที่หายไปครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันก็เดี๋ยวเอามา ถ่ายอาหารต่อครับเดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำก่อนเล่นน้ำเสร็จมันต้องหิวมากๆแน่เลย ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวๆนะมาแค่สองวันมาพักผ่อนนะอาจจะไม่ถ่ายอะไรมากเดี๋ยวเจอกันตอนกินข้าวขอตัวไปเล่นน้ำก่อน
อุ้ย
มันเป็นที่อะไร
เฮ้ย
เล่นเด็กไอ้เหี้ย สนุกจัง
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
เหนื่อยเหรอ
ต้องขึ้นไม่ได้แน่นอน
ขึ้นไม่ได้กูว่า
โอเคมายก
เออสองครับ คือมึงหมดสิทธิ์เล่นละมึงหมดละ
ให้มันเอาขาขึ้นข้างหนึ่งก่อน
แต่ถ้ามึงขึ้นไม่ได้ก็คือหมดเล่นอดเล่นละ
เล่นไม่ได้สักอย่างอ่ะ
มันมีขึ้นตรงไหนวะ
นู่นไม่ได้มันก็เหมือนกันเนี่ยคือทางขึ้น
ต้องฮึบอ่ะ เพื่อน ไป อีโร่ข้าศึกกำลังมา อยู่จมทางน้ำ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เพื่อน ได้แล้ว เดี๋ยวถ้ามึงตกก็หมดใจเล่นแล้วอ่ะ
เหมือนตัวอะไรนะดุกดิกในดมไอ้นั่นน่ะ
โอเคครับ หลังจากที่เราไปเล่นแล้วเราอาบน้ำเสร็จแล้วผมว่าผมว่าจะนอนพักนะครับ แต่ก็ไม่ได้นอนพัก ก็คือต้องเข้ากันทั้งคู่ ก็คือวันนี้นะครับเราสั่งข้าวมาโดยเงินของแนนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำครับ เพราะไอ้ต้อมมันมี challenge อะไรนะ challenge อะไรของมึงนะ
คือกูกินชนะเว้ย
แล้วแนนก็เลี้ยง
ใช่
กูก็ตกกระไดพลอยโจร
คือ
แล้วกูก็สั่งมาจัดเต็ม แล้ว
ดีกู
แล้วเราไปดูกันว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้าง นี่
เดี๋ยวค่อยลาด
กุ้งอบวุ้นแน่น ขอชิมหน่อยนะ
ชนกันยับ
เหมือนแย่งกันกิน
อืม ถ่ายยับ ก็เลือกเอาว่าจะโฟกัสอันไหนเอา อืมอร่อย แต่ได้ไม่นัวเท่าที่ต้องการ
ปลากระพงราดน้ำปลา
อันนี้ไม่ไหม้หน่อยอ่ะ
อันนี้ไก่ผัดมะมะม่วงหิมพานต์
ภูเขา
อืม อร่อยมาก ร้อนจังโห
อ้าว อะไรมา
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
ไหนมันน้ำหรอ
มาตรฐาน perfect โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณสามสามทุ่มกว่าแล้ว ไอ้ต้อมมันน่าจะนอนหลับแล้วครับ เพราะว่า เราตกลงกันไว้ว่าเดี๋ยวเราจะตื่นขึ้นมาคุยกัน ผมจะไปปลุกมันครับ ดูดิว่ามันจะตื่นไหม แล้วอีกอย่างนึงก็คือตอนกลางวันมันเอาโทรศัพท์ผมไปซ่อนไว้ ตาผมบ้างละไป ออกไปเลย คิดว่ามันจะล็อกห้องหรือเปล่าโห ซากอาหารที่เรากินกัน เฮ้ย แต่ไฟยังเปิดอยู่นะ เพื่อน มาไปคุยกันดิ
มึงส้นตีนหมาไอ้เหี้ย
ก็คุยกันไว้ไงจะออกไปคุยกันน่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ย
มาไปเร็วเพื่อน
อะไร
ออกไปคุยกันไงอย่างที่คุยกันน่ะ
ได้นะ ได้นะได้นะได้นะ
ไม่ก็กูบอกแล้วว่าถ้าไม่ไม่ตื่นก็เดี๋ยวมาปลุก
ปลุกเหี้ยอะไรอย่างนี้ล่ะ
ก็ไปแล้วคุยกัน สามทุ่มกว่าเองยังไม่ดึกเลย
ที่บ้านไม่มีนอนเหรอกูถามจริงๆเอา
กูต้องถามมึงบ้านไม่มีนอนเหรอมานอนตรงเนี้ย
ไอ้ที่ที่บ้านมึงไม่มีคุยเหรอ
เอาก็มึงบอกว่าเดี๋ยวจะตื่นมาคุยกับกูถูกต้องไหมอะ
นี่กูยังไม่ตื่นมึงว่ากูตื่นไม่ได้เนี่ย
เราจะตื่นไหม
เดี๋ยวตื่นนะตื่น
กี่โมงอะ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เอาเดี๋ยวนอนต่อไปไปลุกขึ้นมาคุยกันดีกว่าไป
เหี้ยอยากจะคุยก็คุยตอนเนี้ยนะ
ฮะ
อยากจะคุยมันคุยมันตอนนี้เลย
<laughs>
ไอ้ไลฟ์หรือคลิปเนี่ย
ฮะคลิปคลิปไม่มีแล้วไม่มีไลฟ์หรอก
อืม ไหนดูดูคลิป อืม
อ๋อ
เหี้ย โอ้ย ไปไปไป
ไปไหน
คุยไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้มาตื่นไปคุยมา ตื่นนะ
ตื่นละไอ้เหี้ย
เอาตื่น
งั้นละ
ตื่นแล้วเหรอ
อืม
ไม่นอนต่อเรานอนต่อ เออเออตื่นละ
มึงนี่มันเหี้ยจริง
โอเค ตื่นมาคุยกัน
อะไร มึงอ่านตลอดเวลาเลยไง
เอาเฮ้ย
ยาดมอยู่ไหน
เห็นไงว่าตื่นแล้ว นี่กูประชุมเสร็จเลยเนี่ยก็เลยแบบมาปลุกมึงเลยเพื่อน
ปลุกไอ้เหี้ยแล้ว มึงเข้ามาไงว่าไม่ได้ยินเสียงแล้วเนี่ย ฮะ
ขนาดเขาว่าเขาตื่น ตื่นเมื่อกี้นะ
ต้องย่องนะวิชาตัวเบา โอเคโอเค
หน้าการ์ตูนยังไม่
โอเคครับผมปลุกเพื่อนผมเรียบร้อยแล้วต้องมานั่งคุยกันเรามาเที่ยวเราไม่ได้มานอนเราจะมานอนบ้าบอโอเคครับไว้เจอกัน โอเคครับเดี๋ยวเรากำลังจะออกจากที่พักกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ที่เราไม่ได้อยากไปนะครับแล้วเราก็จะไปครัวลุงลงที่เราไม่ได้อยากไปกันนะครับ
อยากร้องเพลงอ่ะ
เพลงอะไรวะ
และฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
เนี่ย บรรยากาศก่อนจากนะครับ วันพักผ่อนหมดไปอย่างรวดเร็วกลับเข้าสู่ชีวิตจริงอีกครั้งหนึ่ง
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครครับท่านผู้ชม มันเหนื่อยไง เหนื่อยกับเมียเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์จะใส่แม่งแล้วที เออตั้งใจถ่ายว่ะ ตั้งใจถ่ายว่ะ
บรรยากาศ
บรรยากาศ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่คาเฟ่ มาครับตอนนี้เราวาร์ปมาที่คาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่แบบตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเราไปดูกันดีกว่า
เปิดกูจะเปิดเนี่ย
นี่มาถึงก็มีคนเขาถ่ายตัดหน้าไปแล้วครับแต่ผมทำภารกิจอยู่
ภารกิจแล้ววะ
นี่เลยเขาจำลองแบบถนนญี่ปุ่น อย่างเท่เลย เลยอันนี้เหมือนกับอยู่ร้านญี่ปุ่น ถนน คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นิดนึง ผมว่าเขาจำลองญี่ปุ่นได้สวยดีนะ ผมว่ามุมมุมเนี้ยคือ signature เลยเว้ย เนี่ยอยู่ที่ครัวลุงลงละนี่เราสั่งอาหารมามาดูกัน อืมสามชั้นทอดน้ำปลา ชูชีปลาเนื้ออ่อน อันนี้กะหรี่ แล้วก็แปะซะ
นี่เฮียเลยนะ
หิวยังครับน้องชาย
อยู่แล้ว
นี่ลองชิมนี่สามทอดน้ำปลาดูผมเคยกินแล้วรอบนึง แต่ถ้าผมบอกมันจะไม่น่าเชื่อสามชั้นเนี่ย อุ้ย เป็นไงเพื่อน คือกูต้องทักไหมเอา เอาเลย
เฮียกรอบมันแตกอ่ะ
กรอบหรือแข็งฟันแตกอะ
แต่ยังขำเลย หรือว่าขำช่วยเหรอ
เฮ้ยแต่อร่อยนะ
กรอบกรอบกรอบ
กูอ่ะ กูชอบเพราะว่าถ้าคนชอบหมูกรอบกูว่าจะชอบที่นี่อ่ะต่อไปกะหรี่
อันนี้อะไรนะ
ผัดผงกะหรี่ อันนี้แฟนกูชอบมาก
อันนี้เหรอ
เออ
ชอบผงกะหรี่
ชอบปลาหมึกอะไรเนี่ย
อันนี้ชงอันนี้ชง
ไม่มันมันไม่เข้าใจศิลปะใช่ไหม
กินได้เลยไหม
ดี
กรอบ
เนี่ยดี
เออรสชาติดีอ่ะ
ใช่อันเนี้ยดี
ดีกว่าเมื่อวานอ่ะ
<laughs> ต่อสุดอ่ะสุดท้ายชูชีไปลองชูชีดู
ซูชิไหน เนี่ยแปะซาเขาเรียกแปะซา
เออแปะซะแปะซะ
ตักให้หน่อย
โป๊ะกูว่าโป๊ะกูว่าแล้ว อ่ะลอง
พี่ช่วยพี่กิฟหน่อย
กูว่าแล้วกูบอกแล้วว่าโป๊ะแน่
ระเบิดเวลา นี้เป็นเมนูที่ผมชอบมาก
ใช่เหรอมึงชอบกินแปะซาเหรอ
อ้าวไม่ใช่ผงกะหรี่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อชอบกินกะหรี่
ไม่ใช่ คำใหญ่ๆ
เป็นไงบ้างแปะซะ
อืม
อร่อย
เยี่ยมมากที่เหงือก
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้
เป็นไงเป็นไง เออเอาบ้า อร่อยอร่อย ลองดู
ปิดคลิปดิปิดคลิปดิ
สองวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันทุกคน
อืม
แค่นี้เหรอ
ส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย เออ งามด้วยอ่า เออสุดยอดเพื่อน เชี่ยฝันว่าได้ไปการไก่ต้อมไอ้เหี้ยไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราฝันแม่งเหมือนจริงขนาดเนี้ยฝันว่าได้ไปเที่ยวว่ะ นานๆทีเออเหมือนว่าได้ไปเที่ยวจริงๆเหมือนว่าได้พักผ่อนเลยว่ะ ได้ไปเที่ยวแค่ในฝัน เซ็งจัง